ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเฉลยใบงาน เจ็ดจุดหนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่าเป็นข้อ B นะคะ ข้อ B กับข้อ C นะ อ่ะ ทีนี้เรื่องเนี้ยค่ะ ครูก็ไม่แน่ใจว่าที่นักเรียนเรียนออนไลน์เนี่ย จะเข้าใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวครูจะทำคลิปอธิบายเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเฉลยแบบฝึกหัดไปก่อนเนาะ อ่ะ เรื่อง have has do does don't doesn't เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปอธิบาย โดยเฉพาะเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้มาดูเฉลยแบบฝึกหัดของเราก่อนนะคะ อ่ะ มาดูมีเจนนิเฟอร์นะคะ คุยกับเอเลนา เจนนิเฟอร์คุยกันนะคะ เอเลนากับเจนนิเฟอร์ อ่ะ เจนนิเฟอร์ก็ถามเอเลนาว่า do you any brothers and sisters คุณ พี่ชายหรือพี่ชายน้องชายหรือพี่สาวน้องสาวไหม อันนี้ก็น่าจะถามว่าอะไรนะคะ มีไหมใช่เปล่า Do you ถ้าเกิดถามว่าคุณมีไหม คุณมีไหมนะคะ ก็จะต้องเป็น do you have do you have นะคะ you ก็ใช้กับ have นะคะ ก็เอา have มาเติมได้เลย do you have เติมแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ เราจะได้ไม่งง อ่ะ ทีนี้พอเขาถามว่าคุณมีไหม Do you have any brothers and sisters มีพี่ชายน้องชายหรือพี่สาวน้องสาวไหมนะคะ เอเลนาก็ตอบไปว่า no ถ้าตอบว่า no ก็ต้องบอกเชิงปฏิเสธ คำที่บอกปฏิเสธก็มีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือ don't กับ doesn't I ใช้อะไร ใช้ don't หรือใช้ doesn't I ก็ต้องใช้ don't นะคะ No I don't I come from a small family มาจากครอบครัวเล็กๆนะคะ I'm an only child ฉันเป็นลูกคนเดียว How about you ถ้านักเรียนเจอนี้ How about you หนูถามอะไรเขาไป เขาตอบอะไรมา หนูก็ต้องบอกเกี่ยวกับตัวเองในเรื่องนั้นๆไปนะคะ How about you แล้วคุณล่ะ I come from a big family มาจากครอบครัวใหญ่นะคะ big family I two sisters สอง sister two sisters แสดงว่ามีหรือไม่มีคะ อ่ะ มีใช่ไหม มีเพราะฉะนั้นก็ใส่ have นะคะ have two sisters and four brothers มี two sister and four and four brothers สองพี่สาวน้องสาวนะคะ แล้วก็สี่พี่ชายน้องชายนะคะ สงสัยจะใหญ่จริงๆ ครอบครัวนี้ My father my father คุณพ่อนะคะ คุณพ่อมีเหมือนกัน three brothers มีพี่พี่ชายน้องชายเนี่ยสามคน แต่ my father เนี่ยค่ะ คำว่ามีของ my father เนี่ยใช้ have ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นประธาน เอกพจน์ บุรุษที่สาม แทนได้ว่า he นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ have ไม่ได้แล้วต้องเป็น has นะคะ has three brothers and my mother เช่นเดียวกันเลย my mother three brothers and two sisters คุณแม่ก็ครอบครัวใหญ่เหมือนกันนะคะ มีพี่ชายน้องชายสามคนเลย three brothers and two sisters แล้วก็พี่สาวน้องสาวสองคนเลยนะคะ My mother also ประธานเอกพจน์บุรุษที่สามเหมือนกันนะคะ เป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่สามเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็น she ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใช้ have ก็ไม่ได้นะคะ ใช้ has นะคะ เอเลนา เอเลนาก็ตอบไป ว้าว เซอร์ไพรส์มาก ครอบครัวใหญ่มากนะ นับไปนับมาเป็นสิบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งคำถาม You have many cousins สังเกตว่าถ้าจะถามว่าคุณมี มีพี่มีน้องไหม มีลูกพี่ลูกน้องเยอะไหมนะคะ มีก็ขึ้นต้นด้วย Do you have do you have เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ do นะคะ do แสดงว่าที่เขาให้มาเราใช้ครบไหม ไม่ครบนะคะ ก็มันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้ให้ครบนะคะ ก็เลือกใช้อันที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเฉลยของเรา Do you have นะคะ No I don't I have my father has my mother has แล้วก็ wow do you have นะคะ ก็ครบแล้วสำหรับอันนี้ อ่ะ มาดู C นะคะ C read the text and write the family tree เดี๋ยวมาเขียนไปพร้อมกันเลยเนาะ ถ้าแก้ก็ลบไปเลยนะคะ พอครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ก็ this is my first time reading เป็นครั้งแรกที่อ่านอันนี้นะคะ Hello my name is Muna Muna นะคะ คนเป็นเจ้าของ family tree อันนี้ I am an eleven years old อายุสิบเอ็ดนะคะ and I am from London มาจากลอนดอน I'm going to introduce you to my lovely family Introduce แปลว่า แนะนำ แนะนำ you to my lovely family นะคะ เอ่อ ครอบครัวที่น่ารักนะคะ น่ารักของฉัน It is quite big and we are very happy มันค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีความสุขด้วย อ่า ก็เริ่มจากตัวเขานะคะ มูนา มูนา my mother's name Laura นะคะ มูนา มีคุณแม่ชื่อ Laura นะคะ อ่า Is Laura any my father and อันนี้ไม่ใช่ any แล้วนะคะ อันนี้เขาน่าจะสะกดผิด น่าจะเป็น and นะคะ ที่แปลว่าและ and my father is Peter อ่า เป็นคุณพ่อก็ต้องมาจากสายเดียวกันเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่แต่งงานกัน ก็ออกมาเป็นมูนานะคะ อุ๊ย เป็นปีเตอร์ คุณพ่อชื่อปีเตอร์ ปีเตอร์กับลอร่าแต่งงานกันออกมาเป็นมูนานะคะ อ่า my parents my parents ก็หมายถึงลอร่ากับปีเตอร์เนี่ยนะคะ have three children รวมมูนาด้วยนะคะ my brother Tim my baby brother baby เล็กๆ เด็กๆ นะคะ ก็แสดงว่าเป็น younger brother ก็คือเป็นน้องชายนั่นเอง ก็คือ my baby brother David อ่า David and me ก็คือรวมตัวเขาไปด้วยแล้ว มีทิม มีมูนา มีเดวิดนะคะ Tim is a sweet boy Tim เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นเด็กผู้ชายน่ารัก He is three years old. My baby brother David is seven months only seven months นะคะ My father has a sister แสดงว่ามูนามี aunt นะคะ Father ก็คือปีเตอร์เนี่ย has a sister อ่า แสดงว่าเขามี อ่า มี sister อย่างนี้นะคะ Olivia Olivia and she has two sons Olivia เนี่ยแต่งงานกับใครยังไม่เปิดเผย แต่มี two son Jacob นะคะ Jacob and Kevin Kevin Jacob and Kevin. My mother has two brother อ๋อ mother นะคะ also have two brother ไม่พอแล้วทำไงดีนะคะ ไม่เป็นไร ต่อไปอย่างนี้แหละนะ Richard Richard and William William นะคะ อ่า Their names are Richard and William อ่า เป็น เป็นพี่ชายของ พี่ชายน้องชายของคุณแม่นะคะ ลอร่า Uncle Richard เนี่ย has one daughter แต่งกับใครไม่รู้ล่ะ แต่ has one daughter นะคะ อ่ะ มี daughter หนึ่งคน I have also my grandparents มี grandparents ด้วยนะคะ and I love pet called Pirate อ่ะ pet ครูให้อยู่นี่ pet คือสัตว์เลี้ยงนะคะ pet สัตว์เลี้ยง Called Pirate มี grandparents ก็ grandparents ก็เป็นพ่อแม่ของคุณพ่อก็แล้วกันนะคะ grandpa กับ granny นะคะอ่า Pirate เป็น dog. He is my favorite dog. He is my favorite dog. I love my family and my pet. I love my family and my pet นะคะ ก็พูดย้ำๆว่าฉันรักครอบครัวและสัตว์เลี้ยงของฉันนะ อ่ะ how many people here? Do see do see how many people in this family? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. อ่า บางทีเขาก็นับสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะ อ่ะ at least thirteen plus pet เป็น fourteen แล้วก็คนที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ ก็อีกหนึ่ง ก็อย่างน้อยก็ thirteen นะคะ at least thirteen people in Muna family นะคะ very big family อ่า ทีเนี้ยคำตอบของนักเรียนนะคะ ก็จะต้องออกมาเป็นผังอันเนี้ยแหละค่ะ ผังอันเนี้ยนะ เนี่ย แบบนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นการเขียนอันนี้มาส่งครูนะ ไม่ใช่นะ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอาไปดูแล้วก็ทบทวนนะคะ แล้วก็ลองไปเขียนดู แล้วก็ถ้าเกิดบ้านเรา